สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันนะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆ จากวงการวอลเลย์บอลเยาวชนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิง รุ่นไม่เกิน สิบสี่ ปีรอบรองชนะเลิศเลยนะคะ ของอปทรอบคัดเลือกภาคอีสาน หรือย่าโมโคราชเกมส์ที่มทสโคราชค่ะ
ครับผม เป็นแมตช์สำคัญเลยทีเดียว รอบรองนี่เดิมพันสูงอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งคู่ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือทีมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ชุดสีฟ้า เจอกับทีมเจ้าภาพ เทศบาลนครนครราชสีมาในชุดสีเขียว
ครับ กาฬสินธุ์นี่ก็มาจากโรงเรียนกีฬาเทศบาล สอง สว่างคงคา ส่วนโคราชก็โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมา
ความสำคัญของแมตช์นี้คือ ทีมชนะเข้ารอบชิง แล้วก็ได้ตั๋วไปแข่งอปทระดับประเทศที่ศรีสะเกษเลยทันที
ใช่ครับ การันตีไปเลย ส่วนทีมแพ้ก็เอ่อยังต้องไปลุ้นชิงที่ สาม อีกทีเพื่อตั๋วใบสุดท้าย
ค่ะ ถือว่าเป็นบันไดก้าวสำคัญของน้องๆเยาวชนเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ เวทีอปทนี้สำคัญมากในการสร้างนักกีฬาจากท้องถิ่นสู่ระดับประเทศเลยนะ
ซึ่งการพูดคุยของเราวันนี้ก็จะอิงจากข้อมูลที่เราได้ศึกษามา ทั้งจากการถ่ายทอดสด แล้วก็เสียงบรรยายการแข่งขันนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผมมาเจาะลึกกันดู
เริ่มที่ภาพรวมก่อนแข่งก่อนเลยค่ะ บรรยากาศมุมมองก่อนเกมเป็นยังไงคะสองทีมนี้
ถ้าดูตามหน้าเสื่อหรือข้อมูลก่อนแข่งเนี่ยเอ่อต้องบอกว่ากาฬสินธุ์ดูดูดีกว่านิดนึงนะครับ
ดูดีกว่า
ครับ
เพราะอะไรคะ
จุดแข็งเลยคือเรื่องประสบการณ์ครับ คือทีมนี้เขามีดีกรีเป็นแชมป์ภาคอีสานในรุ่น ยู สิบหก มาแล้ว จากรายการ เอสโซ Club
อ๋อ หมายถึงว่าเด็ก ยู สิบสี่ ชุดนี้หลายคนคือเล่นในรุ่น ยู สิบหก ที่เป็นแชมป์มาก่อน
ถูกต้องครับประมาณนั้นเลย ซึ่งการได้แข่งในรุ่นที่โตกว่าเนี่ยมันช่วยเรื่องเออความนิ่ง การรับมือกับความกดดันได้เยอะมาก
เข้าใจเลยค่ะ พอเจอเกมใหญ่กว่ามาแล้ว พอกลับมาเล่นรุ่นตัวเองมันก็อาจจะนิ่งกว่าจริง ๆ
ใช่ครับทำให้ถูกมองเป็นทีมเต็งในรุ่น สิบสี่ ปีนี้ไปเลย
แล้วฝั่งเจ้าภาพล่ะคะ นครราชสีมาหรือโคราช
โคราชแน่นอนครับ ได้เปรียบเรื่องเออเสียงเชียร์ความคุ้นเคยสนาม อันนี้เป็นปกติของเจ้าภาพอยู่แล้ว
ซึ่งก็สำคัญนะคะในเกมรอบรองแบบนี้
สำคัญครับ แต่ถ้าเทียบกันเรื่องประสบการณ์ในเกมใหญ่ ๆ หรือดีกรีเนี่ยเอ่อทางผู้บรรยายเขาก็มองว่ากาฬสินธุ์ดูจะเหลื่อมๆอยู่นิดหน่อยก่อนเกมเริ่มครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาดูในเกมกันเลยดีกว่า เปิดเซตแรกมาเป็นไปตามที่คาดไหมคะ
ค่อนข้างเลยครับ กาฬสินธุ์นี่เริ่มต้นได้แบบแข็งแกร่งมาก เปิดมานำก่อนเลย สามศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์
โอ้โห ออกตัวแรงเลย
ครับ เหมือนเตรียมตัวมาดีแล้วก็มั่นใจมาก แสดงให้เห็นเลยว่าเอ่อการยืนระยะความแน่นอนช่วงต้นเซตเนี่ยเขาดูดีกว่าจริง
แล้วมีผู้เล่นคนไหนที่ เด่นๆขึ้นมาเลยไหมคะ ช่วงต้นเซตแรกของกาฬสินธุ์
ช่วงต้นๆนี่ต้องให้มือเซตเขาเลยครับ น้องโดนัทณจิราวรยศ คือนอกจากเซตดีแล้วเสิร์ฟหนักมาก
อ๋อ ลูกเสิร์ฟนี่สำคัญนะคะ
ใช่ครับ กดดันเกมรับโคราชได้เยอะเลย แล้วก็มีตัวตบเบอร์ สิบสอง น้องแก้มทวารัตน์ใช้ปัญญา คนนี้เริ่มเห็นแววตบหนักแต่แรก ๆ เลย
ค่ะ
แล้วก็อีกคนเบอร์ เก้า น้องพรีม หรือกุลยาสิริปทุม คนนี้ก็ตัวเก่งเลย แชมป์วิทยุการบินภาคอีสานมาด้วย ก็เริ่มหาจังหวะทำแต้มได้
โห มีมือเซตเสิร์ฟดี ตัวตบก็เริ่มทำงานแต่ต้นเลย
ครับผม
แล้วทางโคราชล่ะคะ เขาพยายามสู้ยังไงบ้าง
โคราชก็พยายามครับ มีมือเซตเบอร์ แปด น้องนิวนัชยาพัฒน์วดีสิริศักดิ์พยายามจะปั้นเกมรุกให้เพื่อน
ค่ะ
ตัวตบเขาก็มีน่าสนใจนะ เบอร์ เจ็ด แพนเค้กกรกนก กุลทิพย์ แล้วก็มีแพมแพม ปัญชิตาทัพพิเศษ คนนี้เป็นหลานอดีตทีมชาติวันชัยทัพพิเศษด้วย
อ๋อ มีสายเลือดทีมชาติเลย
ครับ แต่ดูเหมือนว่าช่วงต้นเซตแรกเนี่ยเอ่อเกมรับหรือบอลแรกของโคราชยังยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่
บอลแรกไม่ดีนี่กระทบเยอะเลยนะคะ เซตเตอร์ก็เล่นยาก
ใช่ครับ มันทำให้เกมรุกมันไม่ต่อเนื่องเล่นยากไปหมดเลย
แล้วสถานการณ์ในเซตแรกเป็นไงต่อคะ กาฬสินธุ์นำยาวเลยไหม
ก็รักษาระยะห่างไปเรื่อยๆครับนำไป สิบสี่ รูปเกมค่อนข้างชัดเจนว่ากาฬสินธุ์เขาคุมเกมได้เกือบหมด
โคราชมีฮึดบ้างไหมคะช่วงท้ายๆ
ดีครับ มีพยายามไล่มาเหมือนกันนะ จากตามเยอะๆ ก็มาเป็น สิบห้า ยี่สิบสาม สิบหก ยี่สิบสาม แต่สุดท้ายก็เอ่อด้วยความแน่นอนกว่าพลังตบที่หนักกว่าของกาฬสินธุ์ก็เลยปิดเซตแรกไป
ใช่ครับ กาฬสินธุ์ชนะไป ยี่สิบห้าสิบหก ครับ ผม
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากของทีมเต็งนะครับ
ครับ ส่งสัญญาณชัดเจนเลยเรื่องความพร้อม
ทีนี้พอเข้าเซตที่สองล่ะคะ สถานการณ์เปลี่ยนไปไหม หรือว่ายังเหมือนเดิม
เซตสองนี่แหละครับ ที่แบบเกมมันสนุกขึ้นเยอะเลย ผิดจากเซตแรกเลยนะ
อ้าวเดลาดเป็นยังไงคะ
ช่วงต้นนี่แต้มเบียดกันมาก สองสอง สามสาม พัดกันนำ ผัดกันตาม แล้วมีจังหวะที่โคราชพลิกนำ สามสอง ด้วยนะ
โอ้
จากอะไรคะ
จากลูกเสิร์ฟครับ น้องแพนแคกเบอร์ เจ็ด ของโคราชเสิร์ฟดีมาก เสิร์ฟ ace ไปเลย
แสดงว่าโคราชค่อมจับทางได้ เริ่มตั้งหลักได้แล้ว
ใช่ครับ เซตนี้เราเห็นเลยว่าโคราชเขาสู้ได้ดีขึ้นเยอะ เกมรับเหนียวขึ้น บอลแรกอาจจะยังไม่นิ่งมาก แต่ก็ดีขึ้นกว่าเซตแรกทำให้มีโอกาสโต้กลับสู้ได้สนุกเลย
แล้วมือเซตเขาน้องนิวทำเกมได้หลากหลายขึ้นไหมคะ
ครับครับพยายามไงพยายามจ่ายบอลเร็ว บอลสั้น บอลโค้งให้เพื่อนทำแต้มได้หลายครั้งเหมือนกัน
แล้วทางกาฬสินธุ์ล่ะคะ พอเจอโคราชเริ่มสู้ได้แบบนี้เขาทำยังไง
กาฬสินธุ์ก็ยังนิ่งครับ ยังมีอาวุธเด็ดคือการตบของน้องกุลยาเบอร์ เก้า คนนี้ไม่ได้ตบหนักอย่างเดียวนะ แต่แบบเล่นฉลาดด้วย หาช่องเก่ง
ค่ะ
แล้วน้องแก้มเบอร์ สิบสอง ก็ยังตบหนักเหมือนเดิม แต่ที่น่าสนใจคือ ถึงแม้กาฬสินธุ์จะกลับมานำแล้วทิ้งห่างไปอีกเป็น สิบหกต่อ สิบ จนโคราชต้องขอเวลานอก
เหมือนจะขาดอีกแล้ว
ใช่ ตอนนั้นคิดว่าอาจจะไหลเหมือนเซตแรก แต่ไม่ใช่เลยครับ หลังเวลานอกนี้โคราชกลับมาสู้ได้แบบสุดยอดมาก
จริงเหรอคะ ไล่มายังไงคะ
ไล่จี้ติดมาเลยครับ จากตาม สิบสาม สิบแปด เนี่ยไล่มา สิบห้า สิบแปด แล้วก็ สิบเจ็ด ยี่สิบ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วมาใกล้สุดๆเลยคือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม
โอ้โห บีบหัวใจเลยนะคะ ช่วงนั้นในสนาม
ใช่ครับ กดดันมากๆ จังหวะสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเยอะเลย แพนเค้กเสิร์ฟเอสได้อีก กุลยาก็ยังตบเอาแต้มสำคัญให้กาฬสินธุ์แต่ก็มีพลาดกันเองทั้งคู่ด้วยนะ สลับกันไป
อ้าวมีพลาดด้วยเหรอคะ
นี่ครับ โคราชก็มีเสิร์ฟเสีย อย่างน้องอุบอิบเบอร์สิบ วีนัสบิดสันเทีย คนนี้ถนัดซ้าย ก็มีเสิร์ฟพลาดแต้มสำคัญ กาฬสินธุ์ก็มีตกพลาดเองบ้างเหมือนกัน
แล้วสุดท้ายใครปิดเซตนี้ไปได้คะ
ลุ้นน่าดู
สุดท้ายก็เป็นกาฬสินธุ์ครับที่อาศัยเอ่อประสบการณ์ความนิ่งในช่วงแต้มสำคัญสำคัญเนี่ย ประคองตัวแล้วก็ปิดไปได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด
คะแนนก็ไม่ห่างมากนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด
ไม่ห่างครับ ต้องชมกาฬสินธุ์เลยว่าเก๋าจริง ไม่ยุบไปตามแรงกดดัน ส่วนโคราชนี่น่าเสียดาย สู้ได้ดีมากๆ แต่มาพลาดเล็กๆ น้อยๆ ช่วงท้ายๆ แต้มสำคัญสำคัญ
ค่ะ ไอ้จังหวะเสิร์ฟเสีย ตีเสียเองแต้มท้ายๆนี่มันตัดสินเกมได้เลยเนาะ
ใช่เลยครับ พลาดแต้มเดียวเปลี่ยนเกมได้เลย
เท่ากับว่าตอนนี้กาฬสินธุ์นำ สองศูนย์ เซตแล้ว พอเข้าเซตสามรูปเกมน่าจะชัดเจนขึ้นไหมคะ
อืมพอเข้าเซตสามนี่ดูเหมือนโมเมนตัมมันเหวี่ยงกลับไปทางกาฬสินธุ์แบบชัดเจนเลยครับ
เหรอฮะ
ครับ
เปิดมานี่ร้อนแรงเหมือนเซตแรกเลยนำเร็ว สี่หนึ่ง แล้วก็ทิ้งไป เก้าหนึ่ง เลย
อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับโคราชคะ ทั้งที่เซตสองสู้ได้ดีมาก
อันนี้เป็นข้อสังเกตจากผู้บรรยายเหมือนกันนะครับว่า ฟอร์มโคราชเหมือนจะ drop ลงไปเยอะเลยในเซตสามอาจจะเพราะเอ่อบอลแรกกลับมามีปัญหาอีกครั้ง
ๆ อ๋อ ปัญหาเดิม
ครับ พอรับบอลแรกไม่เข้าที่ ตั้งเกมรุกไม่ได้ แล้วพอโดนนำห่างแต่ต้น มันอาจจะส่งผลต่อเรื่องเอ่อกำลังใจความมั่นใจด้วยมั้งครับ เลยมีพลาดง่าย ๆ เองตามมา
แล้วฝั่งกาฬสินธุ์ล่ะคะ ยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมไหม
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับ สามคนหลักนี่เด่นมาก กุลยาสิริปทุม ยังเป็นหัวใจหลักทั้งรุกทั้งเสิร์ฟเลย
ค่ะ
น้องโดนัทมือเซตก็คุมเกมดีเสิร์ฟเอซได้อีก น้องแก้ม ทวารัตน์ก็ยังตบหนักเหมือนเดิม คือเครื่องติดตั้งแต่ต้นจนจบเซตเลยครับ
สถานการณ์ในเซตสามก็เลยค่อนข้างขาด
ขาดลอยเลยครับ คะแนนไหลไปไกลเลย สิบแปดต่อ หก ยี่สิบ ต่อ เจ็ด ยี่สิบสอง ต่อ เจ็ด
โคราชมีฮึดไหมคะช่วงท้าย
ก็พยายามสู้นะครับ ช่วงท้ายๆ ก็เก็บแต้มไล่มาเป็น สิบ ต่อ ยี่สิบ บสอง แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ สุดท้ายกาฬสินธุ์ก็ปิดไปไม่ยาก
จบเซตสามที่คะแนนเท่าไหร่คะ
กาฬสินธุ์ชนะขาดเลยครับ ยี่สิบห้า ต่อ สิบ แล้วแต้มสุดท้ายนี้น่าสนใจนะ มาจากลูกเสิร์ฟเอสของกุลยาสิริปทุมปิดเกมไปเลย
เป็นการปิดที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ
ครับผม
สรุปผลการแข่งขันทั้งหมดกาฬสินธุ์ชนะนครราชสีมา สามศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์ภาพรวมกันหน่อยค่ะ อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้กาฬสินธุ์ชนะขาดในเกมนี้คะ
ปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ ที่เห็นชัดสุดๆ ก็คือเรื่องประสบการณ์ อย่างที่เราคุยกันตอนต้น
ค่ะ ประสบการณ์จาก ยู สิบหก
ใช่ครับ การที่เด็กหลายคนเคยผ่านเกมใหญ่ ๆ มา มันสะท้อนออกมาเลยในเรื่องความนิ่ง ความแน่นอน โดยเฉพาะจังหวะสำคัญ อย่างเซตสองที่โดนไล่มาติดๆ แต่ก็ยังคุมเกมอยู่ ปิดได้
นอกจากประสบการณ์แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
อีกอย่างก็คือฟอร์มของผู้เล่นตัวหลักครับ ที่เล่นได้ดีสม่ำเสมอมากๆ
ค่ะ
กุลยาสิริปฐมนี่คือเด่นทั้งเกมจริง ๆ รุกดี เสิร์ฟดี มั่นใจมาก ทวารัตน์ก็ตบหนักช่วยทีมตลอด นัชชิรามือเซตก็คุมเกมดี เสิร์ฟอันตราย คือพอแกนหลัก สามสี่ คนเล่นได้ตามมาตรฐานตัวเองแบบนี้ มันก็พาทีมไปได้ไกลครับ
ค่ะ แล้วในมุมของโคราชล่ะคะ ถึงจะแพ้ สามศูนย์ แต่เราเห็นอะไรจากเกมนี้ของพวกเขาบ้าง
สิ่งที่เห็นชัดๆ จากโคราชเลยคือศักยภาพนะครับ
ศักยภาพ
ใช่ครับ โดยเฉพาะในเซตสองเนี่ยเขาแสดงให้เห็นเลยว่าสู้กับทีมเต็งอย่างกาฬสินธุ์ได้แบบไม่เป็นรองเลยนะ มีผู้เล่นที่น่าจับตาหลายคน
ค่ะ เช่นใครบ้างคะ
ก็แพนเค้กกรกนกที่เสิร์ฟดีตบดี นิวนัชยาพัฒน์มือเซตก็พยายามสร้างสรรค์เกม คือเห็นเลยว่าทีมนี้มีของ มีวัตถุดิบที่ดี
แต่ยังขาดอะไรไปนิดหน่อยถึงจะสู้ได้ตลอดทั้งเกม
ก็น่าจะเป็นเรื่องเออความแน่นอนกับการยืนระยะครับ คือมีช่วงที่เล่นดีมาก แต่ก็ยังมีพลาดง่ายๆ ในจังหวะสำคัญ หรืออย่างเซตสามที่ฟอร์มดูแผ่วไปเลย
ค่ะ
การลดข้อผิดพลาดตรงนี้ กับการรักษามาตรฐานให้ได้ตลอดทั้งเกม น่าจะเป็นโจทย์ต่อไปของโคราชครับ
ซึ่งผลจากแมตช์นี้กาฬสินธุ์ก็เข้ารอบชิงแล้ว แล้วก็ได้ตั๋วไปแข่งระดับประเทศเรียบร้อย ส่วนโคราชก็ต้องไปสู้ต่อในรอบชิงที่ สาม ลุ้นตั๋วอีกใบ
ถูกต้องครับผม ก็เป็นการแข่งขันที่ให้ประสบการณ์ที่ดีกับน้องๆ ทั้งสองทีมแหละครับ
ค่ะ ก็นั่นคือบทสรุปและมุมมองจากการเจาะลึกเกมรอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลเยาวชนหญิง ยู สิบสี่ ย่าโมโคราชเกมส์นะคะ ที่กาฬสินธุ์เอาชนะโคราชไป สามศูนย์ เซต
ครับ เป็นชัยชนะที่ทำให้กาฬสินธุ์เข้ารอบชิง แล้วก็ได้สิทธิ์ไปแข่งระดับประเทศตามเป้าหมาย
ใช่ค่ะ แต่ถึงแม้สกอร์จะออกมา สามศูนย์ ดูขาดลอย แต่ดิฉันว่ามันมีประเด็นน่าสนใจทิ้งท้ายให้เราคิดต่อนะคะ
ครับ ประเด็นไหนครับ
ก็คือภาพการต่อสู้ที่เข้มข้นมากๆในเซตที่ สอง นั่นแหละค่ะ มันทำให้เห็นว่าถึงทีมหนึ่งจะมีประสบการณ์เหนือกว่า แต่ทีมรองก็มีศักยภาพที่จะสู้ได้แบบไม่กลัวเลย
อืม จริงครับ
การสู้กันได้สนุกสูสีในช่วงกลางเกมนั้น มันอาจจะบอกอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กๆรุ่นนี้ แล้วก็ เอ่อความเป็นไปได้ที่เราอาจจะได้เห็นคู่นี้ กลายเป็นคู่ปรับที่น่าจับตามองในภาคอีสานหรืออาจจะระดับประเทศในอนาคตก็ได้นะคะ คิดว่าไงคะ
เพราะว่าเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ คือในกีฬาระดับเยาวชนเนี่ย ผลแพ้ชนะในแมตช์เดียว มันอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดเสมอไป
ค่ะ
แต่การได้เห็นการต่อสู้ที่เข้มข้น พัฒนาการของนักกีฬาแต่ละคน แล้วก็การมีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกันในระยะยาวเนี่ย อันนี้ต่างหากที่เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ต่อวงการวอลเลย์บอลไทยเรา
ใช่เลยค่ะ
แมตช์นี้ก็อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวการแข่งขันที่น่าติดตามของน้องๆ กลุ่มนี้ต่อไปก็ได้ครับ ใครจะรู้